สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ปู่ย่าพาเพลินพามาเที่ยวสวนดอกไม้ นะคะไปค่ะตามเราไปค่ะ ค่าเข้าชม40 บาทแลกเครื่องดื่มได้ด้วยที่หนูอยากถ่ายรูปให้ ชายพิษนะคะนี่คือหลานชายค่ะว้าว ดอกไม้สวยจริงๆ DN นะคะอยู่บ้านสำราญอุดรธานีค่ะ ปูขาจุดนี้สวยมาก แล้วใครจะถ่ายกับย่ามาแล้วสวยไหมปูสวยไหม ดอกสีม่วงเดี๋ยวเราจะพาไปดอกสีชมพูสีเหลืองสีขาวมีหมดเลยค่ะ สวยๆเอาเยอะๆนะลูก คุณย่าเอาเยอะๆนะครับ เอาเยอะๆครับเอารูปเยอะๆโอเคค่ะ อ้าวหนูจะลงข้างล่างให้ขึ้นยังไงอ่ะโอเคขึ้นแบบนี้ ไปแล้ว ว้าวสวยมากปู่ ว้าวดอกไม้สวย ค่ะมันรีบมานะคะจะลอยแล้วค่ะ จะ วายแล้ว ดู ว้าวสวยมาก สวยมากค่ะสวยมาก ดูค่ะดู ว้าวค่ะเอาชุดมาด้วยนะคะ เอาชุดสีขาวมานะคะ สีแดงสีขาวก็ได้ค่ะสวยมากเลยเอาเป็นสีสีค่ะสีฟ้าแบบนี้ก็ได้ค่ะ มาถ่ายภาพกันนะคะ มาค่ะ ไปเลยเราจะพาไปอีกแปลงนะคะ
ทีนี้ยิ้มได้ฟันเต็มปาก
โอ้ดอกสีชมพู โอ้ กว้างเหมือนกันนะคะนี่ กว้างใหญ่ไพศาลเลยค่ะนี่ค่ะ เยอะอยู่ค่ะติดถนนด้วยค่ะ ประมาณ กี่กิโล3 กิโลได้ไหมคะ 3-4 กิโลค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะ ว้าวสวย อันนี้เพิ่งขึ้นค่ะเพิ่งออกดอก เนี่ย กำลังจะโต ทำไมไม่ไปเลยลูกมันร้อนเหรอ ไปโอ้รอย่าไป safe หน่อย ถอดหน้ากากหน่อยลูกเวลาถ่ายรูปแล้วค่อย ถอดนะคะ ได้ไหม ได้ไหม <laughs> ได้ไหม ปู่คะอยากได้ตรงนี้ สวยมากปู่ใส่เสื้อสีแดงนี่ใส่แดงๆมานี่ไม่ก็ขาวนะคะเนี่ยหลานใส่สีขาวก็จะสวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ โอ้โหมาถ่ายรูปค่ะ ค่าเข้าชม40 บาทแลกอาหารไอ้แลกเครื่องดื่มได้นะคะ
ไปสีเหลืองไว้
มาค่ะไปสีเหลืองกันค่ะ
เมื่อไหร่จะไปกินกาแฟ
จ้าเดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จไปกินกาแฟกันนะคะคูปองแลกได้ลูกไป โอเคเลย ใส่ให้หลานหน่อยปู
พี่นะ
พี่ทำแบบนี้ลูก
โอ้
ไหนลูกนะ
ย่าไป
ย่าตรงนี้แหละค่ะ ย่าอยากได้ตรงนั้นนะปู
จะได้ไม่
ว้าว สวยมากค่ะ ดอกไม้ ว้าว
นั่นแหละถ่ายไปอย่างนี้เห็นไหมมันจะได้เห็นละเอียด
ไปกินกาแฟ
ไปมาแล้ว
พูนเดินด้านโน้นหุ่นเดินด้านโน้น ไปลูกไป ปูขายายอยากได้ตรงนี้นะปู มีกรอบรูปให้ถ่ายด้วย ว้าวสวยอ่ะ ร้านคุณหลานไม่อยากได้หรอคะคุณหลาน ไปเดินเลยไปกินกาแฟ สีขาว เบญจมาศ ฟากนี้เป็นสวนดาวเรืองนะคะ โหสวยมากค่ะ สวยๆริบๆคือสีชมพูค่ะ แล้วก็สีขาวนะคะเดี๋ยวเราพาไปชมสีขาวกันค่ะ บรรยากาศภายในร้านกาแฟนะคะข้างหน้าก็มีให้นั่งค่ะเห็นไหม นี่คือข้างหน้าค่ะ เป็นน้ำพุ มีที่ให้นั่งเล่นนะคะ หนูกินอะไรนี่มาเที่ยวคาเฟ่กินอะไรกันนะ
ไปกาแฟกินมาม่า
เที่ยวคาเฟ่กินมาม่าเลยค่ะ DN คาเฟ่ ไปดูกันค่ะข้างบนมีอะไรมั่ง โอ้เป็นจุดชมแบบ บรรยากาศสุดยอดมาก โอ้โห สวย สวยค่ะสวย สวยมากค่ะ ข้างบน มันจะเป็นหลังคาของคาเฟ่นะคะตรงนี้ เป็นจุดชมวิวแล้วก็จุดนั่ง ทานกาแฟ ถ่ายรูปบรรยากาศสุดยอดมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ว้าวมองมาค่ะสุดลูกหูลูกตาเลย นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะดอกไม้กำลังสวยค่ะมันรีบมานะคะถ้าจะมาเที่ยว มาเช้ากว่านี้เดี๋ยวดอกไม้วายก่อนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือ ข้างชั้นสองก็เป็นเทอเรสค่ะ ของคาเฟ่นะคะ ค่าเข้าชมคนละ40 บาทค่ะเด็กฟรีนะคะ อันนี้ด้านหลังคาเฟ่ค่ะมอง จอดรถได้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีที่นั่งทานได้เหมือนกันค่ะที่มองไป นี่ค่ะ มีห้องน้ำที่เรามองเห็นเป็นห้องน้ำค่ะ โน่ดอกไม้กำลังบานค่ะสีชมพูสวย เขียวตัดชมพู สวยค่ะสวย
อยู่งั้นละ
นี่ค่ะคาเฟ่ ข้างบนก็เป็นจุดชมวิวชมดอกไม้อ่ะ
เดี๋ยว
พาชมบรรยากาศค่ะ นี่คือเป็นลานนะคะ เป็นจุดก็คือ นั่งถ่ายรูป ได้ค่ะ มองไปเลยค่ะนั่นคือคาเฟ่ของเขานะคะ ก็ไม่ใหญ่มากค่ะ ค่าเข้าชม40 บาทแลกเครื่องดื่มได้นะคะ นะคะ นะคะตรงนู้นนั่งนอนเล่นได้เลยค่ะมีคนนอนเล่นอยู่ตรงนั้นค่ะ ชิงช้ากาแฟมาแล้วค่ะ นี่มองเห็นไหมนุ่น ไปกลับได้แล้วค่ะ